สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ วันนี้มาหาปลาคือเก่านะครับน้ำสงคราม แต่ว่ามาบ่ทันหมู่ หมู่เพิ่นกำลังตกมองอยู่ กะท่าหมู่เอาบาดหน้าพุ่นละครับ หาปลาน้ำสงครามมือเก่าครับ มาทุมมองข้าม กับบรรดาพานปลา บ้านคนเลาะฮิมนี่แหละสี่ห้าลำมานำกัน ทุมมอง สี่เส้นครับพี่น้อง สี่เส้นชั้นเดียวบางคนก็สองชั้นครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ กะ พากันมาลองเบิ่งยันคือปลาคือสิตื่น ตื่นน้ำฝน
ปลานี้ก็น่านี่อย่างวะ
ลงมือถุมเหรอครับ น้ำก็บ่ค่อยลึกปานใดครับช่วงนี้มันช่วงหน้าแล้งครับ ก็ประมาณจักเม็ด กว่าๆหรือ หรือสองเม็ดประมาณนี้บ่เกินสองเม็ดครับ ถ้าอยู่ในวังก็บ่ว่าแล้วเนาะ ก็สามสี่เม็ดพู้นละวังครับประมาณจัก สามเม็ดกว่าๆไปหาสี่เม็ดพู้นแหละอันนี้มันเป็นแก้งครับ บางม่องนี่ก็ย่างข้ามได้สบายเลยครับน้ำสงคราม โอ้โดดเร็ว
ปลายัง ทำไม
บ่บ่แม่นดอกน่าจะเป็นปลา
ปลานาง
ปลาข้อใหญ่น่าจะเป็นปลาข้อไปจังซั่น
ปลาแล้ว ต้องตุ้มไหม
อืมตัวบ่ค่อยอยากใหญ่ปานใดดอกโดดก็ได้
โอ้พี่มาฮอดพี่แหละ
<laughs>
ปลาอยู่วะ
ปลาอย่างนี้
ไฟอยู่พุ่นล่ะไฟขึ้นบ้านี่
ปลายังแล้ว น่าจะเป็นปลาขาวได้หัน
เอาไปแล้ว
เอาเมีย ตามหามานานได้หัน พี่ดิตัวนี้อู้ไอเล่พี่เหรอฮอดพี่เร็ว บอนฮอดพี่เร็ว อู้ครับเพิ่นกำลังหยาบในพี่น้องเลย ได้อยู่ปลาก็ได้ ก็เริ่มเริ่มถึกปลาแล้วครับ
คือบ่ต่ำมองมาคือไป ซ้ายไปหัวปะ ไปจะจวดไปมันคือไว ออกจากขาเหรอ
ตาย
บ่มีปลา
อู้เมียนอีหลีเด้อหัน
ปลาขาว
ปลาขาวเด้อหัน
อืม ยังจะมองไว้ตา
เอาของแข็ง
อืมปลาเริ่มถึกแล้ว
ไข่บุญบับบุญบับคือบ่มีปลาสิ
พี่น้องเอ้ย
เรียกปลา
ลุ้นครับ พี่น้อง
ห้าวไปปลาเป็นวะ รอดมองบ่เฮ้ย โอ้ปรากฏ นี่แม่ปรากฏจังศึกษา เออโอ้แข็ง
เต้นขึ้นเฮือนะแม่เนาะ ตื่นมองหะนะ <laughs>
ปลาไผ่บุญบับมือบับเลยนี่เขาโปกมาเลย ไผ่เขาปั่นหม้อน้ำฮ้อนในขาหน่อยนี่ โปกไปหมดแล้วมันจะดึงขึ้นแล้วเนาะโปกปลา
ถึกสลาบนะครับ เสได็มุด <laughs> มันดึงบ่ขึ้นได้คันดึงขึ้นก็ขาดครับก็ต้อง ต้องได้มุด
ปลาไผ่บุญบับมือบับในขาจะไปหมดเลย เอ้ยใช่ปลาที่นี่ที่นี่ มันหายาก รอดท้องขาดก็
โอ้เป็นปุ่มเลยบาด
เป็นพุ่มเลยเฮ้ย
ว้าย
เออปลาที่ว่าปลาหูแข็งไอ้
มีแต่ปลาขาวหัวแข็งครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เราปลาขาวหัวแข็งครับ ถึงดีครับมองไซส์ขนาด สามเส้นสามเส้นครึ่ง กับสี่เส้นครับ มองกระขาดเบิดเลยแหละ น้องเลยแต่ว่าก็ปลากระเท่าเฮ้ยโอ้ย ไปน้ำก็มี ปล่อยน้ำไปน้ำปล่อยไป ตัวใดลุ ลุดเขากะปล่อยไปน้ำเอาสิบตัวกะปล่อยอยู่จักตัว สองตัวเนาะ ก็จะเอามันเบิดหลาย ปล่อยไปน้ำเนี่ย ยังบ่ถึงฤดูว่างไข่ได้ครับ พี่น้อง ฤดูว่างไข่กับพูนครับเดือนพฤษภาพูนละ หากระซีได้หาแต่พอกิน ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เพิ่น ทางประมงเพิ่นห้ามไว้ เฮาก็หาเฉพาะได้กินก็พอ ช่วงนี้ก็
เออตาเดียว
ก็หาอยู่ครับช่วงนี้ก็หาได้เต็มที่
โอ้โห
มองกับ ค่อนข้างสิขาดขนาดมองก็ได้ ปลากระทืบปลาก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็ที่บ่มีปลาทึก
ว่ามันแล่นตายไปได้ ตายมันเรื่องนี้ขี่ตายไปตัวเอ้ย
ปลาสะแยงครับ
ตาย
ขยงใบข้าว ข้องจะข้องยังบ่ ดึงขึ้นเลย อือ
บ้างบ้าง
อือ
ขาแล้วบาดมองตอนนี้คล้องขา ขาห้าเชือกเงาขนาด ยัดพกกลางสาย
นี่ อันนี้บุปดก็มีตัว
มันไม่จับแต่ ข้าเนี่ย แต่นี่ขนาดเรามาถือว่าจ้อมกูเหี้ย แต่ไม่ทราบพดเอาพดเอาพุ่มตัว กระปากครับ โอ้ ตอนแรกเอาดีแท้แต่แรกมันรอดมองค่อยลงไปหาเจ้าหุ่นบ่
<laughs>
ย่านเมียนี่รอดกองขาดให้ลงไปหาตะเล่ปะ ถ้าสามเส้นบ่รอดแล้วสามเส้นสี่
ดึง
น้อยโพดไปง่ายโพดมาก โอ้ปลาซิวตัวนี้เอาง่ายเลย
ไปยังคือ
ปลาซิว เขาจะมุดอะไรเนี่ยมองเขาโค้งขานี่นี่
อืมแข็ง นี่ขนาด
มามุดอะไรเด้อมันยังใหม่อยู่
เสือโตโอ้เสือพ่นน้ำสองโตเลย
ยังไง
เสือพ่นน้ำ บุ้ยไปซื้อบ่ครับปลาเสือพ่นน้ำนี่ <laughs> ปลา มองขนาด
ใช่ที่มันขาปลอดภัยที่มองอยู่ ค่ากลางขายฝันนั้นที่เอาป่าหามเลย
<laughs>
ป่านี่ที่ดูกลางที่เลย เดี๋ยวรักเลย ก็จะปลาของแข็งของกลาง
เรียบร้อยเป็นตอนหนึ่งครับ ตอนที่สองครับถุงสองตอนคือได้ ถุงเพื่อละสองตอนครับ มีมองสี่เส้นชั้นเดียว ขาดเบิดละมองสี่เส้นชั้นเดียวนี้ได้ เพราะว่าปลากระถือ ปลา โอ้โห ไอ้จ้อยเอาปล่อยไป ปล่อยไปน้ำหันแล้วเนาะ จังบ่สูญพันธุ์ป่า กดบาทนี่ กดใหญ่บาทโอ้ปลากดตึง พอดี แกง
ตาเลย
ถือกอยู่ <laughs>
ก็ผมได้ยินเสียงเลยมื้อนี้ เงียบเลย
ส่วนมากจะเป็นปลาขาวหัวแข็ง เอาไปเอ็ดส้มปลานี่โอ้แซ่บขนาด แซ่บครับ เอ็ดส้มปลาพี่น้อง เอาไป ตากแดดกันคักด้วยกัน โอ้ปลา ทึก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  มันหมานเลยครับไอ้น้องเลยโอ้ดูอะไรก็ได้ โอ้ คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มค่า เอาพอกันบัด สรุปผลงานหมดเลยเนาะ ผลงานการไปทุ่มมองมือนี้ครับ ได้อยู่ครับส่วนมากจะเป็นปลาขาวหัวแข็งเนาะเฮาเฮา ไอ้ทุ่มมองทีนะ ถ้าเป็นมองห่างมองเจ็ดเซนแปดเซนก็สิได้ปั๊มนี่ละปลานี่ แต่บ่ได้ทุ่มครับมองห่างมันมันกะ มันยามนี้มันต้องใส่เอาครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาขาวหัวแข็งครับพี่น้อง ได้อยู่ว่าจักสี่ห้าโลได้ประมาณนี้ครับ ครับพี่น้องครับ คลิปการหาปลาทุ่มมองหาปลาน้ำสงครามกะเอาไว้พอสำนี้ครับ พบกัน ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้คนละหิมนะครับ สวัสดีครับ